โควิด -19 ทำเศรษฐกิจย่ำแย่ คนจำนวนมากจะตกงาน ทำเลเปลี่ยนไป ผู้คนไม่เข้าห้าง พฤติกรรมคนเปลี่ยน รายได้ที่เคยมีจะหายไป หลายธุรกิจต้องปิดกิจการ ทุกคนต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในเวลาที่วิกฤตสุดย่อมมีโอกาสแฝงอยู่เสมอ คนเราต้องกินทุกวัน ไก่ทอด Copy ยินดีที่จะร่วมสร้างอาชีพกับคุณ ผู้คนไม่ชอบเข้าห้าง ทำเลที่เคยดีจะเปลี่ยนทันทีไก่ทอดร้อนๆในชุมชนเล็กๆหน้าบ้านหน้าปากซอยจะขายดีขึ้นเรื่อยๆ
หากคุณมองเห็นโอกาสนี้แค่มีความตั้งใจมาร่วมธุรกิจกับเรา เพราะเราเคยจน เคยรวย และกลับมาจนอีก จึงเข้าใจว่าคนที่ขาดโอกาสขาดเงินทุนเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่จะเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ เราจึงไม่ขายแฟรนไชส์ป้ายฟรี ฝึกทำที่บ้าน สอนฟรีทางไลน์กลุ่ม ให้คุณทำเป็นทำอร่อย น่ากินและขายดีมาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน ฝากแชร์เพื่อร่วมส่งเสริมอาชีพในชุมชนค่ะ เด็กๆจะได้กินไก่ทอดราคาถูก อร่อย ไก่ทอด Copy จะนำพาคุณฝ่าวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
ไก่ทอด Copy เริ่มต้นจากนักธุรกิจจำหน่ายคอมพิวเตอร์ที่เคยมีสาขาถึง 8 สาขายอดขายแต่ละวัน 500,000 กว่าบาท แต่ในยุคที่เปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์เป็นสมาร์ทโฟนทำให้ประสบปัญหาธุรกิจขาดทุนอย่างหนักและมีหนี้สินเยอะมากๆเลยคิดจะเปลี่ยนแนวธุรกิจก็ลองเปิดร้านอาหารฝึกทำอาหารแต่สุดท้ายร้านอาหารก็ไปไม่รอดแต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกทำอาหารเพื่อเปลี่ยนแนวธุรกิจให้ได้ประกอบกับที่ลูกชายตัวเล็กๆ5คนคอยเป็นนักชิมให้ตลอดและลูกชายทุกคนชอบกินไก่ทอดมากๆแต่พ่อไม่พร้อมจะพาลูกไปกินบ่อยๆเลยเกิดความตั้งใจว่าจะทำไก่ทอดให้อร่อยที่สุดให้มีรสชาติที่ลูกๆชอบกิน
ทดลองทำศึกษาหาสูตรมาจากหลายๆที่ทำยังไงก็ไม่อร่อย แต่ความพยายาม ความตั้งใจ และเวลาว่างมากจากที่เคยบริหารบริษัทจำหน่ายคอมพิวเตอร์ 8 สาขาใน 3 จังหวัด ปิดสาขา เหลือแค่สำนักงานใหญ่เพียงที่เดียว พร้อมหนี้ก้อนใหญ่มากๆทำให้มีเวลาว่างเยอะในการที่จะคิดและทดลองเพื่อหารสชาติไก่ทอดที่ลูกชายชอบให้สำเร็จ และเพื่อเปลี่ยนธุรกิจตัวเองให้ได้ และเพื่อชำระหนี้ก้อนใหญ่ที่มีอยู่ และแล้วในที่สุดก็ทำได้สำเร็จ โดยลูกชายทั้ง 5 คนเป็นนักชิมมาตลอด และได้ข้อสรุปว่า Copy รสชาติความอร่อยจากหลายที่มารวมกันในรสชาติที่พวกเขาชอบ จากนั้นก็เริ่มทดลองขายหน้าบริษัทที่จำหน่ายคอมพิวเตอร์ จากกรรมการผู้จัดการบริษัทจำหน่ายคอมพิวเตอร์ที่เคยมียอดขายวันละ 500,000 บาทกำไรวันละ 20,000 กว่าบาทมายืนขายไก่ทอดหน้าร้านทำให้คนรอบข้างมองในสายตาแปลกๆแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความหวังว่านี่คือแค่ส่วนหนึ่งของการทดลองสูตรไก่ทอดเพื่อพิสูจน์ว่าสูตรไก่ทอดที่ทดลองมามีรสชาติอร่อยจริงๆเหมือนที่ลูกชายบอกลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกทุกคนและบอกว่าอร่อยมากๆ
ทดลองทอดขายที่หน้าบริษัทอยู่2 เดือนมีลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากพอได้ข้อสรุปว่าสูตรที่ทำขึ้นมามีรสชาติอร่อยถูกใจลูกค้าก็ชวนภรรยาไปขายไก่ทอดในตลาดนัดเพื่อทดสอบรสชาติความพอใจของผู้บริโภคกลุ่มต่างๆมากขึ้นและจะได้รู้ถึงปัญหาในสถานการณ์จริงเมื่อมีลูกค้าซื้อผงหมักไปประกอบอาชีพไปทอดขายอยู่3 ครั้งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
เมื่อถึงจุดนี้ก็เริ่มมีความมั่นใจว่าจะทำสูตรไก่ทอดขายแต่ด้วยความเป็นคนเคยจนเคยรวยและกลับมาจนอีกจึงเข้าใจคนที่ขาดโอกาสขาดเงินทุนว่ามันยากมากๆที่จะเริ่มต้นในการประกอบอาชีพจึงมีแนวความคิดจะไม่ขายแฟรนไชส์จะทำเป็นฟรีแฟรนไชส์สอนการทำฟรีสอนให้ประกอบอาชีพได้เริ่มต้นเน้นใช้อุปกรณ์ในครัวมาทำการขายก่อนใช้แค่เงินทุนหมุนเวียนตามยอดขายแต่ละวันแค่เปิดขายวันแรกก็มีกำไรแล้วสะสมกำไรไปปรับปรุงหน้าร้านให้ดูดีต่อไปจากนโยบายนี้ที่ทำมามีลูกค้าสนใจเยอะมากทำแล้วมีความสุขร่วมกันทุกคนได้มีอาชีพและรวยไปด้วยกันแบบยั่งยืนลูกค้าขายดีมีกำไรลูกค้าก็ซื้อเยอะเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ไก่ทอด Copy สร้างอาชีพให้ชุมชน สวัสดีครับผมสนใจที่จะร่วมธุรกิจขายไก่ทอด Copy ครับ
ยินดีค่ะ
ต้องเริ่มต้นอย่างไรครับ
วิธีเริ่มธุรกิจแบบไม่มีโอกาสขาดทุนต้องทดลองทำชิมทดลองขายก่อนค่ะชุดทดลองผงหมัก2สูตรสำหรับไก่10กิโลกรัมราคา370บาทคือสูตรพื้นฐานและสูตรไก่แซ่บแบ่งทำครั้งละเท่าไหร่ก็ได้หลังจากสั่งซื้อแล้วเราจะดึงท่านเข้าไลน์กลุ่มเพื่อฝึกทำสามารถเรียนรู้แล้วฝึกทำที่บ้านได้เลยค่ะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาฟรีให้ท่านทำเป็นทำได้อร่อยให้สามารถไปประกอบอาชีพได้
และจะสอนให้ทำเป็นจริงๆหรือครับน่าสนใจครับ
จริงๆค่ะเพราะหากท่านสามารถทำได้ทำอร่อยท่านจะได้เปิดขายและขายดีท่านจะประสบความสำเร็จในอาชีพท่านก็จะสั่งผงหมักจากบริษัทเเยอะๆ ท่านมีรายได้ เรามียอดขายจะได้รวยไปด้วยกันค่ะ
มีป้ายให้ฟรีด้วยหรือครับ
มีป้ายค่ะ เมื่อลูกค้ามั่นใจในรสชาติแล้ว จะเปิดขายแล้ว เอาแบบไปทำป้ายเอง ตามขนาดกว้างยาวที่ใช้งานจริง สามารถเบิกคืนได้ 100% ไม่กำหนดงบในการทำป้าย ใช้หลักเชื่อใจลูกค้าค่ะ สติกเกอร์โลโก้มีแถมฟรีค่ะ
และอุปกรณ์การทอดและโต๊ะล่ะครับ
การเริ่มต้นธุรกิจมีปัจจัยหลายอย่าง เช่น ทำเล คู่แข่ง และปัจจัยอื่น ๆ เพื่อลดความเสี่ยง เริ่มต้นเน้นใช้อุปกรณ์ที่มีในครัวให้มากที่สุดก่อน เปิดขายในรูปแบบที่ท่านชอบ เมื่อขายดีมีกำไรแล้ว ค่อยเอากำไรไปปรับปรุงอุปกรณ์ และหน้าร้านให้สวยงาม ตามกำลังทุนและยอดขาย ถ้าใช้วิธีนี้ แค่เปิดขายวันแรกก็มีกำไรแล้วค่ะแต่สำหรับท่านที่มีกำลังทุน อุปกรณ์ทอด โต๊ะ ซื้อใกล้บ้านราคาถูกกว่าแน่นอนค่ะ และได้เลือกตามที่ต้องการ ตามที่ถูกใจ ทางบริษัทยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ
มีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
เงื่อนไขทุกๆการขายไก่ 10 กิโลกรัม ต้องใช้ผงหมักของทางบริษัท 200 บาท เพื่อให้ได้รสชาติ อร่อยเหมือนกันทั่วประเทศค่ะ ไม่บังคับยอด สั่งครั้งละเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ และห้ามขายใกล้ รายที่เปิดขายก่อน ให้สังเกตป้าย การขายต้องไม่กระทบยอดขายของรายที่เปิดขายก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ เข้าใจละ งั้นผมต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ
ใช้ทุนประมาณ 2,000 บาทค่ะ เพื่อใช้ซื้อไก่ แป้งสาลี น้ำมันใกล้บ้าน จะได้ความสดและลดต้นทุนค่าขนส่ง ส่วนที่จ่ายให้บริษัทมีค่าผงหมักเท่านั้นค่ะ ไม่มีค่าแฟรนไชส์นะคะ
ดีจังครับ ให้โอกาสคนทุนน้อยได้เริ่มต้นอาชีพ ผมขอสั่งเลยครับ ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรค่ะ โอนก่อนจ่ายเพียง 370 บาทค่ะ พร้อมเพย์ 0817880490 หรือเก็บเงินปลายทาง 420 บาท รวมค่าส่งเคอรี่แล้วนะคะ หากมีข้อสงสัย โทร 0937100460 ยินดีรับเข้าร่วมธุรกิจและเราจะรวยไปด้วยกันค่ะ เด็กๆจะได้กินไก่ทอดที่อร่อย ราคาถูก ผู้ปกครองสบายใจ กำไรเป็นของคุณค่ะ